เว้ย
อ๋อ ระวังล้มนะ
เอาเนี่ย พร้อม <coughs> จวดเลย จวด จวด <coughs> สดชื่นแล้ว จากกัน <coughs> มันอยากจาม มันสิจามก็บ่จามให้ โอ้ย <coughs> จากกันวันออกพรรษา ถึงแหมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี ใสว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอมอ จากกันที่กาฬสินธุ์ น้ำตาไหลรินเข้าไป กทม. ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อ้ายไปกิน คงบ่คิดพ้อ บ่คิดบ่ง้อใช่ไหมพ่อคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวอ้ายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ถวิล สุขอุราสาวนาคงไม่ถวิล ถึงตายแดดดิน คงสิไม่มามอง อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำ ได้งานทำอยู่พุ้นคงลืมน้องผู้อยู่คอย จั่งแม่นเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังเปาะ ดังเปาะ หัวอกพังดังเปาะ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโก้กอกาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมดแต่ผู้สาวน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นรอใช้คืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์เบิดหวังแล้ว เออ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 
ได้แล้ว
ยังไงอะ ตอนไหนอะ หนูยังไม่เคยฟังคาราโอเกะ มันขึ้นวางไหนอะ อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หัน เอา โอ้ยเนาะ เนี่ยสิมาไหนก่อนหนูก็คิดว่าวันทูทีก็ขึ้นโลดแล้ว มันค่ากลืนน้ำลาย อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำ ได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโก้กอกาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมดแต่ผู้สาวน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นรอใช้คืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว เออเออเออ โอ้ย สิ้นฝีไทยอยู่ตอนนี้ สาวกาฬสินธุ์ ตั้งตารอ ทุกวันไม่เหือนหาย ที่ไม่เคยเลือนหายอันนั้นที่หนูร้องไม่เคยเลือนหายเป็นเวอร์ชันของ
เวอร์ชัน
บ่หันตาเจ้ามา ดังปอ อู้ไวจังเลย ไม่เหือด <laughs> เหือด ไม่เหือดหาย ตอนนี้แม่พึ่งกำลังสั่งอาหารมารอนะคะ จะอัดเพลงนี้ให้เสร็จก่อนที่อาหารจะมาส่ง
เออ ให้มันได้นะ
พร้อม ออกเป็นเอ้ยจะสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง สาวธิดาลาวคนสวย ว่าได้กินเขา บอกชี อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ปลายหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย มันไปยังไงอะ นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย นี่หรือหัวใจ นี่หรือผู้ชายหัวใจคง แม่ฮันนี่ร้องไงคะหนู นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย นี่หรือ นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย นี่ หัวใจคงทำหัวใจคงทำด้วยหิน นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน หัวใจคง นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน หัวใจคงทำหัวใจคงทำนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้เฮ้อไปกินหมูแฮมสุกี้เชอะไปพี่คนก็กอกาอยู่กรุงคงสุขและล้นฮะ
เออ คือเรียบร้อยแท้ซั้น
ว้าย เขาเรียกว่าวอร์มร่างกายให้มันสดชื่น
วอร์มร่างกายบ่ นี่เป็นเพลงสุดท้ายนะคะ ก่อนที่สิไปกินข้าว สิได้กินบ่ เอาเที่ยงด้วยนี่
โอ้ยเมีย
เอาดนตรีมาแล้วเอา
ว้าย จากกันวันออกพรรษา ถึงเหมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปี ไหนว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอมอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปกทม ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คงบ่คิดพอ บ่อึดบ่หอใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวอายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแดดิน คงสิไม่มามอง อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำ ได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเว้า สู่ป้อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโก้เกาะกาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมดแต่ผู้สาวน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำ ตาหล่นรอใช้คืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว เออเออเออ ถึงไหนนะคะ อ้ายคงมีจะยัง <laughs> โอ้ย นักร้องท่านสอมอยู่ อ้ายคงมีเจ้าของแล้ ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำ ได้งานทำ อยู่พุ้นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจั่งแม่นเว้า สู่ปล่อยหัวอกพังดังเปาะ ดังเปาะหัวอกพังดังเปาะ <laughs> ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกกอกาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมดแต่ผู้สาวน้อง ได้ข่าวมีแฟนหลายคน น้ำตาหล่นรอชายคืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว เอย <laughs> ฟังแต่โซฟา ฟังโซฟา ฟังโซฟา เมื่อย กระโดดแล้วเมื่อย หาหมุน ไปมี ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ <laughs> ไปมีคนโก้กอกาย อยู่กรุงมันต้องหันลิ้นเหรอคะ มันต้องหันลิ้นเหรอคะ อยู่กรุงมันต้องหันลิ้นนะคะ หรือไม่ใช่ หรือยังไง อยู่กรุง กะลุง กะลุง อยู่กะลุงคงสุขเหลือล้นบ่ อยู่กรุง อยู่กรุง อยู่กรุงคงสุขเหลือล้นหาหมุน หาหมุน หาหมุน หาหมุนแต่ผู้สาว ไปที่ละหน่อยเดี๋ยวหนูสิลืม ไปมีคนโกไปมีคนโกเกาะกาย อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น หาหมุนแต่ผู้สาว จะทำให้เสร็จก่อนที่จะได้กินข้าว เอามาจกโหลฟ้าด้วยนะคะ ลื่นล้น ลื่นล้น อยู่กรุงคงสุขลื่นล้นอยู่กรุงคงสุขลื่นล้น อยู่กรุงคงสุขลื่นล้น ไปมีคนทำไมไม่นี่ขึ้นถึงล่ะ ไปกินหมูแฮมสุกี้ไป ฮะ ไปกิน ไปกิน ไปกินหมูไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกกอกาย สุกี้ ป้ายบาท ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกกอกายอยู่กรุงคงสุขเหลือล้นว้าย <laughs> อยู่กรุงคงสุขเหลือล้นหาหมุนแต่ผู้สาว น้องหาหมุนแต่ผู้สาวหาหมุนแต่ผู้สาวน้องเด็กค่ะมันไปยังไงล่ะทีนี้ ไปกิน อยู่กรุงคงสุขเหลือล้น